สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei วันนี้เราก็อยู่กับสาระสั้นใน EP ที่ 20 ครับ แล้ววันนี้ทางเราจะไปพบกับปัญหาที่อาจจะตามมาเมื่อเจ้าเหมียวของคุณนั้นตัวอ้วนเกินไป เจ้าเหมียวของคุณนั้นตัวอ้วนกลมน่ารักก็จริง แต่ปัญหาสุขภาพที่ตามมานั้นไม่ดีเลยครับ และที่สำคัญนั้นคือกิจกรรมของแมวส่วนมากนั้นไม่เหมาะกับความอ้วนสักนิดครับ เราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างครับ 1. โรคกระดูกและก็ข้ออักเสบ เมื่อแมวมีน้ำหนักมากเกินไป ข้อต่อและกระดูกก็รองรับภาระที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ ซึ่งเรื่องนี้อันตรายสำหรับน้องเหมียวมากกว่าสุนัขอย่างแน่นอน เพราะกิจกรรมของแมวมักจะข้องเกี่ยวกับการกระโดดขึ้นที่สูง และก็ใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายมากกว่าสุนัขครับ โอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บของกระดูกนั้นจึงมีมากกว่าสุนัขนั่นเอง 2. โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะครับ การที่แมวอ้วนจะทำให้เกิดความผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะได้ง่ายครับ อีกทั้งยังทำให้แมวนั้นเข้าห้องน้ำน้อยลง ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ปัญหานั้นแย่ยิ่งขึ้นไปอีกครับ หากปล่อยไว้นานๆก็อาจจะทำให้แมวนั้นเป็นนิ่วได้ 3. โรคเบาหวาน โรคยอดฮิตที่มาพร้อมกับความอ้วนไม่ว่าจะหมาหรือแมว หรือว่ามนุษย์ก็ตามครับ ความอ้วนจะมีผลกับการทำงานของอินซูลินทำให้ร่างกายนั้นปรับระดับน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้นครับ 4. โรคหัวใจและก็หลอดเลือด เมื่อไขมันสะสมตามเส้นเลือดหรือว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายเป็นจำนวนมากเกินไป หัวใจนั้นก็จำเป็นที่ต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อให้สามารถส่งเลือดนั้นไปเลี้ยงได้ทั่วร่างกายทำให้มีโอกาสเกิดโรคหัวใจและก็ความดันได้ง่ายครับ แมวบางสายพันธุ์ก็มักจะมีโอกาสเกิดโรคหัวใจได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่น เช่น เมนคูนเป็นต้นครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ของช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ